สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวของอาจารย์ท่านนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลางแนวทางของอาจารย์คำนวณได้เลขสาม หลุดไปนะครับหวยออกสองสี่หกเก้าหนึ่ง ย้อนไปอีกงวด แนวทางของอาจารย์คำนวณได้เลขหกก็เข้าอยู่นะครับ หกลงไปด้านล่าง งวดที่ออกสามเก้าสองศูนย์หก ผมลงให้สองงวดแล้วนะครับมีเข้ามีหลุด งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขสองนะครับได้เลขสอง แนวทางสายวิ่งออกกำลังกายนะครับเลขเด่นตัวเดียว ต่อมาจะเป็นแนวทางสายทหารวิ่งนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขห้า หลุดไปทุกท่าน หวยออกสองสี่หกเก้าหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขเก้านะครับได้เลขเก้า ทางเดินเลขของอาจารย์ห้างวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งนะครับเข้าสี่ มาลุ้นกันทุกท่านเก้าจะมาไหม วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับสิบหกเดือนเจ็ด โชคดีจงเป็นของท่านนะครับแนวทางสายทหารวิ่ง มาต่อกันที่แนวทางเด่นสองตัวของแอดนานะครับงวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน แอดนาคำนวณได้เจ็ดกับแปดนะครับ งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ทุกท่าน คำนวณได้สามกับสี่ ก็มีเลขสามไปเข้าหลักร้อยนะครับงวดที่ออกสามเก้าสอง สำหรับงวดใหม่ก็ใบด้านบนเลยนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่งกับสองทุกท่านหนึ่งกับสอง แนวทางเด่นสองตัวนะครับของแอดนา วันที่ก็ด้านบนนะครับสิบหกเดือนเจ็ด ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางครบสองตัวด้านบนของแอดขุนพี่พรนะครับ อาจารย์คำนวณได้ห้าเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็สองสี่นะครับ ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ทุกท่าน แนวทางครบสองตัวด้านบน ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบบนระยะสั้นเลขเด่นสองตัว ของแอตตาพาโชค แอตตาลงให้งวดนี้งวดแรกนะครับเริ่มงวดแรกทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หกกับเจ็ด ตัวเด่นของอาจารย์ดูเหมือนว่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ แนวทางสิบบน ระยะสั้นนะครับ เริ่มงวดแรกก็คืองวดนี้ ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนเลขเด่นแบบสามตัวของแอดกลมเกตนุชงวดที่ผ่านมาใบตรงกลางแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับ ไม่มีสี่กับหก งวดก่อนหน้านั้นมีเลขสองเข้าหลักหน่วยนะครับงวดที่ออกสามเก้าสอง สำหรับงวดใหม่ของแอดกลม คำนวณได้หกแปดศูนย์นะครับหกแปดศูนย์ ตามนี้นะครับสิบหน่วยบนเลขเด่นแบบสามตัวทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางของแอดศรีสะเกษกันเองนะครับเป็นแนวทางเด่นบนสิบหน่วย เลขเด่นแบบสองตัวนะครับเจ้าของข้อมูลคำนวณได้หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ด ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดศรีสะเกษกันเองทุกท่านใบนี้เป็นแนวทางเด่นบนนะครับ เจ้าของข้อมูลให้แนวทางชุดสองตัวมาสี่ชุดด้วยกัน ก็จะมีหกเจ็ด เจ็ดเจ็ด หกเก้าแล้วก็เจ็ดเก้า ถ้าชอบก็อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่านพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางคู่รถบนนะครับหรือว่าคู่สลับบนของแอดมุก งวดที่ผ่านมาหลุดใบหลุดไปนะครับใบตรงกลางทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ไม่มีสอง สี่ หกนะครับ งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับ มีสอง เก้าก็ เข้าตัวกลับนะครับหวยออกสามเก้าสอง สำหรับงวดใหม่แอดมุกให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวามือครับ จัดไปทุกท่าน สิบหก เดือน เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวชนเด่น สาม ตัวงวดนี้ได้ สอง สาม ห้า นะครับ สอง สาม ห้า ส่วนข้อมูลคู่สลับก็อยู่ด้านล่างนะครับ ใครชอบใครตาม อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ ไปเลือกชุดเด่นเอาทุกท่าน แนวทางตำไทย คู่สลับบนของแอดมุก มาต่อกันที่แนวทางเด่นสนล่าง วี สี่ เลขเด่นแบบสี่ตัวรูปภาพทุเรียนของอาจารย์วิไพรัตน์นะครับ หรือว่าแอดมังกรเดียวดาย งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้หนึ่งห้าเจ็ดเก้า ก็มาสองตัวเลยนะครับ เก้าไปอยู่หลักสิบส่วนหนึ่งก็ไปอยู่หลักหน่วยหวยออกเก้าหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวามือนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ สอง ห้า เก้าทุกท่าน ศูนย์ สอง ห้า เก้า เด่นสนล่าง วี สี่ เลขเด่นแบบสี่ตัวรูปภาพทุเรียน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดดังเม็ดทรายนะครับ เป็นข้อมูลสองตัวด้านล่างสูตรของอาจารย์ก็อยู่ด้านบนนะครับ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บวกกับสอง สาม แปด เก้าทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางของแอดชายนิรนามนะครับ เป็นข้อมูลชุดชาบูหรือมาม่านะครับ แนวทางของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็จะมี สอง สี่ สี่ สอง สอง เก้า เก้า สอง สี่ เก้า เก้า สี่ แล้วก็จะมีชุดเบิร์นสามชุดนะครับ สอง สอง สี่ สี่ แล้วก็เก้า เก้า นะครับ แนวทางชุดชาบูหรือมาม่าของอาจารย์ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดฟินิกนะครับ สายในตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สอง ข้อมูลชุดสองตัวให้มาเป็นแนวทางสามชุดนะครับ ได้แก่ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง แล้วก็สอง สาม ครับ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง แล้วก็สอง สาม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดเศษคมนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูล ทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะครับ ชุดด้านบนของอาจารย์คำนวณได้ ห้าแปด ชุดเดียวนะครับ ด้านล่างคำนวณได้หกหนึ่ง สามตัวได้หนึ่งห้าแปดทุกท่าน ชุดฟันธงขนมไทยของอาจารย์นะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นชุดเน้นของอาจารย์ประกอบ สามตัวของอาจารย์คำนวณได้หกสองแปดทุกท่าน สองตัวก็จะมีสองหก สองแปด แล้วก็หกแปด ข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์ถ้าชอบนี่เก่งได้หมดนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมตีตัวไปกลับด้วย ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดเดียวข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ อาจารย์ทำได้ศูนย์เก้าชุดเดียวทุกท่านศูนย์เก้าชุดเดียว วันที่ก็ด้านบนนะครับสิบหกกค มาต่อกันที่แนวทางดับนะครับใบนี้ดับแต้มสอนบนของแอดคนวันอังคารอาจารย์คำนวณได้แต้มสามนะครับ มาด้วยกันก็ดับแต้มล่างของอาจารย์คำนวณได้แต้มสี่ทุกท่าน ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางดับสอนบนของแอด mook นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ